สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้เฮียจะพาไป ชิงโชคนะครับกับ Ready Boost นะครับผมขั้นแรกนะครับ ขั้นแรกเราก็ไปซื้อ Ready Boost นะครับที่ 7-Eleven นะครับ 1 ขวดนะครับ ก็หลังจากนั้นเราก็มาลงทะเบียนนะครับใน Ready Lucky นะครับ ก็กดที่โคมเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า readylucky.com นะฮะ แล้วก็มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับใน Search ใน Google นะครับ readylucky.com นะครับ ก็มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ให้เรานะครับ อย่างที่2นะฮะสำหรับเข้าคนที่เข้ามาครั้งแรกให้ลงทะเบียนกิจกรรมนะครับ กดไปที่ลงทะเบียนกิจกรรมนะฮะจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ Register นะครับ ก็ให้ลงเบอร์โทรศัพท์ของเรานะฮะเลขบัตรของเราชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเพศและจังหวัดที่อยู่นะครับ ก็พิมพ์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลือกเพศเลือกจังหวัดให้เรียบร้อย แล้วก็ลงทะเบียนกิจกรรมนะครับผม ต่อไปเฮียก็จะเข้าสู่ระบบให้ดูนะครับ เฮียลงไปแล้วนะครับทำไปแล้วนะครับ ก็ <coughs> เบอร์โทรศัพท์นะครับ อันนี้คือเฮียเคยลงไปแล้วนะครับ ครับผมพอเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ให้เรา กรอกเลขที่ใบเสร็จนะครับ หลัง R ดอกจันนะครับ แล้วก็ทั้งหมดจะมี 12 ตัวนะครับ เดี๋ยวเฮียจะกรอกไปดูนะครับผม ครับ ก็พอเฮียกรอกไปแล้วนะครับ 12 ตัวนะครับผมเป็นเลข 12 แล้วก็ 2 ตัวสุดท้ายจะเป็น P1 P2 P3 อะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกว่าใบเสร็จเราเนี่ยซื้อ กี่ขวดนะครับ ชนิดไหนนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ส่งรูปใบเสร็จนะครับ เลือกรูปนะครับที่เรา เคยถ่ายไว้นะครับ นะฮะแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่งใบเสร็จนะครับ ตัวนี้นะฮะก็สามารถเล่นได้ถึงวันที่ 23 เมษายนนี้นะครับ ก็จะมีของรางวัลให้นะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าจะแจกพวกนาฬิกา iPad อะไรประมาณนี้นะครับ มือถืออย่างเงี้ยแต่เฮียก็ไม่รู้ว่ารายละเอียดว่า แจกกี่อย่างนะเพราะว่าอ่านดูแล้วไม่มีนะครับแต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือก็มีแจกประมาณ4อย่างได้นะครับก็สำหรับคนที่สนใจที่จะเล่นนะครับก็ซื้อ Ready Boost มานะครับ1ขวดที่ 7-Eleven นะครับแล้วก็มา ส่งใน Ready Lucky นะครับผมโอเคครับแค่นี้ก็ถือว่า ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็วันนี้ก็ สามารถเล่นได้ถึงวันที่ 23 เมษายนนะครับมีของรางวัลอะไรบ้างนั้นตอนนี้คือ ก็ ทางนี้ก็คือกติกานะฮะก็ไม่ได้บอกเอาไว้นะครับว่ายังไง ก็จะมี ของรางวัลจำนวน10รางวัลนะครับ ก็ ยังไม่ได้บอกว่า ยังไงนะฮะ อ๋อก็ประมาณว่าหนึ่งอย่างเนี่ยสามารถเลือกมันจะมีของรางวัลอยู่แล้วหนึ่งชิ้นอย่างเงี้ยนะครับถ้าเรากินรสไหนก็จะได้สิทธิ์ลุ้นในรสนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็จะเป็นแบบแจกของสินค้าอยู่4อย่าง4ชิ้นเนี่ยพูดง่ายๆนะฮะ ก็ทั้งหมด10รางวัลนะครับ ก็สามารถรายละเอียดได้ทางนี้นะครับครับยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกำลังใจเฮียด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ